ฮัลโหลใครวะ ใครวะโอ้ตัวใหญ่จังเลย โอ้โหย ใครวะตัวใหญ่จังเลยโอ้ ให้พี่แสงอุ้มด้วยเว้ยใครวะ โอ้ ใครวะ อ้าวแล้วนี่ใครเนี่ยโอ้เดินหล่อเอียงไปเลย
เฮ้ยกล้าดูเลย
โอ้ อ้าวเห็นไหมลูกเห็นไหมอะไรเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเห็นน้องไหม นั่นน้องโวยวายแล้วเห็นไหมเห็นน้องเนี่ยเห็นไหมซูมไปเห็นไหม
เฮ้ยขู่แล้วว่ะน้องไอ้ไปยืนใกล้ขู่เลย
นู่นน้องขู่ใหญ่แล้ว เห็นไหม เห็นปะเห็นปะเห็นปะ ดูปะดูปะดูไหม ดูไหม ดูไหมเห็นไหม นะ เห็นปะนี่ดูใครดูอยู่ข้างในดูใครอยู่ข้างใน
อะไร
เห็นไหม
เกสไง
ใคร เห็นไหม
น้องไอ้เกสอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ แอน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นน้องอยู่ในนี้ไหม ปีนลูกปีน ปีนลูก ปีน
หน้าตารุนแรง
เห็นไหม พิง น้องพิงเรียกน้องพิงดีกว่าน้องพิงพิงน้องเผาเอาไงดีวะ น้องผัว
ไฮโซไง
น้องผุน
ห้อง
เอาอะไรดีตุ้มชื่ออะไรดีตุ้ม ชื่ออะไรดีผัน
เอ้ยเอ้ย
บัวผัน โอ้ ดูที่ผมตั้งเลยว่าใครว่าอยากเกิดอยากเกิดได้อยากเกิดนะดิ อยากเกิดนะ อยากเกิดปะเอาอายเลย อยากกดง่ายหรือไง โอ้ผมปิวเหมือนนางเอกมิวสิกเลยเว้ย น้องผิง แห่งบ้านบัวผาด ตำบลโคกอีดอย เห็นไหมเห็นไหมเห็นน้องไหมเห็นน้องอยู่ไหนไหมฮะ กี่นาทีแล้วล่ะ ไหนไปอยู่ใกล้ๆกันนี่เวลาเขาหน้าโตมาจะได้ไปนั่งนู่น น้องไอซ์ไปนั่งข้างๆเร็ว น้องไอซ์นั่งตรงนี้ลูก
เออนะที่มาถ่ายเยอะ
ไปนั่งข้างพี่น้อง
ถามเล็ก
เวลาโตมาจะได้นั่งตรงนี้นั่งข้างหน้าเนี่ย
ที่อยู่ในทุ่งกล้องอ่ะที่มาลองถ่ายเยอะ
อยู่ในคอมที่รถนั่งข้างกัน เนี่ยวันหน้าโตมาจะได้รู้จักกัน อ้าว มองกล้องมองกล้อง